สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV เคเบิลจันทบุรี ประจำวันอาทิตย์ที่ 27 พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกในวันนี้ค่ะ คณะองคมนตรีเดินทางจัดโครงการพระดาบสสัญจร พร้อมมอบถุงพระราชทานให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ ที่โรงเรียนบ้านทรัพย์เจริญ ตำบลสตอน อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี พร้อมด้วยคณะข้าราชการ สำนักราชเลขาธิการ คณะข้าราชการสำนักพระราชวัง และคณะเจ้าหน้าที่มูลนิธิพระดาบส เพื่อจัดโครงการพระดาบสสัญจร เพื่อให้ความรู้และฝึกทักษะในการซ่อมบำรุงรักษาเครื่องจักรกลการเกษตร การอบรมหลักสูตรปุ๋ยสั่งตัดให้แก่เกษตรกร รวมทั้งให้บริการทางการแพทย์ และสุขภาพแก่ประชาชน โดยมีนายเกรียงเดชเข็มทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี นำคณะข้าราชการและประชาชนในพื้นที่ให้การต้อนรับ พร้อมกันนี้ได้ร่วมกันมอบถุงพระราชทานแก่ประชาชน ในตำบลสตอน อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี จำนวน สองร้อย คน จากนั้นในช่วงเช้าวันนี้ที่สนามหน้าเทศบาลตำบลคลองใหญ่ อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี พร้อมด้วยคณะข้าราชการ สำนักงานราชเลขาธิการ คณะข้าราชการ สำนักพระราชวัง และคณะเจ้าหน้าที่มูลนิธิพระดาบส จัดโครงการพระดาบสสัญจร เพื่อให้ความรู้และฝึกทักษะในการซ่อมบำรุงรักษาเครื่องจักรกลการเกษตร การอบรมหลักสูตรปุ๋ยสั่งตัดให้แก่เกษตรกร รวมทั้งให้บริการทางการแพทย์และสุขภาพประชาชน ทั้งนี้ภายในโครงการได้มีการให้บริการฝังเข็ม และนิทรรศการความรู้เรื่องข้อเข่าเสื่อม โดยศูนย์สมเด็จพระสังฆราชญาณสังวรเพื่อผู้สูงอายุ โดยมีผู้ป่วยโรคเข่าเสื่อมเข้ารับบริการเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้คณะองคมนตรีได้ร่วมกับจังหวัดจันทบุรี มอบถุงพระราชทานแก่ประชาชนในตำบลคลองใหญ่จำนวน สองร้อย คนด้วย โครงการพระดาบสสัญจร เป็นโครงการที่จัดทำขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่มุ่งให้บริการความรู้และทักษะการซ่อม การรักษาเครื่องจักรกลการเกษตร เป็นการบำเพ็ญประโยชน์แก่สังคม และเพื่อเพิ่มพูนความรู้ และทักษะแก่นักเรียนที่เป็นศิษย์พระดาบสในการซ่อมบำรุง โดยจัดในลักษณะศูนย์บริการเคลื่อนที่ให้ความรู้ และให้บริการแก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดที่ทำการเกษตร ทั่วประเทศแบบต่อเนื่อง โดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน